หมู่บ้านของเราต้องการคนรุ่นใหม่เข้ามาพัฒนา หมู่บ้านของเราต้องการคนที่พร้อมทุ่มเท ดูแลชุมชนของเราอย่างจริงจัง โปรดเลือกณัฐฐาตึ้งเจริญ ถาเบอร์1เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่1ตำบลหัวหวายอำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมพัฒนารับใช้ประชาชน เลือกคนที่พ่อแม่พี่น้องพึ่งพาได้ เข้าทุกตรอกออกทุกซอย ดูแลความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องให้ดีขึ้น เลือกเบอร์1เบอร์1ณัฐฐาตึ้งเจริญ ถาเข้าคูหากาเบอร์1เบอร์1เลือกคนที่มีความรู้ ความสามารถ ทำงานเป็น ทำงานไว ประสานงานได้ทุกภาคส่วนณัฐฐาตึ้งเจริญ ถาเบอร์1จบปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต พร้อมนำเอาความสามารถ ความรู้ใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาหมู่บ้านของเรา ปรับปรุงถนนหนทาง ไฟฟ้าส่องสว่าง อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องบ้านเรา เรียกง่าย ใช้คล่อง ทำงานจริง พร้อมเป็นตัวแทนของชุมชน ดูแลชาวบ้านตั้งแต่เด็กจนถึงคนชรา ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง สารงานต่อด้วยทีมงานมืออาชีพ มีประสบการณ์ เริ่มงานได้ทันที มาร่วมขับเคลื่อนหมู่บ้านของเราไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่า อายุครบ 18 ปีขึ้นไป ออกมาใช้สิทธิ์ในวันอังคารที่ 24 ธันวาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เข้าคูหากาเบอร์1เบอร์1เลือกณัฐฐาตึ้งเจริญ ถาเบอร์1เบอร์1เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่1ตำบลหัวหวาย อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ กาเบอร์1เบอร์1
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร ถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้า เทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า